รู้ไหมคะว่าตั้งแต่ปี 2025 หรือว่าปีนี้ไปจนถึงปี 2100 มีโอกาสที่จะเกิดภูเขาไฟระเบิดแบบรุนแรง ชนิดที่อาจจะทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารได้ทั่วโลกเลยค่ะ โดยเป็นข้อมูลของนักวิจัยที่เขาระบุกับสำนักข่าว CNN นะคะ บอกว่ามีโอกาสถึง17%ที่จะเกิดภูเขาไฟระเบิดชนิดรุนแรง ที่ทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารทั่วโลก หรือว่าอาจจะเกิดสงครามได้ภายในศตวรรษนี้ค่ะ ข้อมูลที่ว่านี้นะคะจะใช้หลักการทางฟิสิกส์กับข้อมูลเรื่องเปลือกโลกมารวมกัน และเขาก็จำลองเป็นเหตุการณ์ขึ้นมาค่ะ ก็เลยทำให้รู้ค่ะว่าถ้าเกิดเหตุระเบิดจริงๆ จะมีความรุนแรงเทียบเท่ากับเหตุภูเขาไฟระเบิดที่อินโดนีเซีย ซึ่งเป็นภูเขาไฟแทมโบราเมื่อปี 1815 ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตนับแสนคน แล้วก็ทำให้บนฟ้าเนี่ยเต็มไปด้วยเถ้าภูเขาไฟค่ะ อุณหภูมิโลกลดลงถึง 1 องศาเซลเซียส สภาพอากาศทั่วโลกแปรปรวน พื้นที่เกษตรกรรมเสียหาย อาหารเนี่ยขาดแคลนไปทั่วโลก มูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจนับล้านล้านบาทเลยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นอีกครั้งภายในศตวรรษนี้ นักวิจัยก็เลยคาดการณ์ว่าจะส่งผลกระทบไปทั่วโลกแน่นอนค่ะ